นอกจากนี้ก็ยังมีอีกองค์หนึ่ง นะ พี่น้องกันเหมือนกันแล้วมาบวช นะ เสร็จแล้วก็จำอะไรไม่ได้เป็นคนโง่เป็นคนปัญญาทึบ นะถูกพี่ชายดุ จนกระทั่งไปร้องไห้อยู่ที่ประตู ทางเข้าของวัดสมัยนั้นนะพระเจ้าก็ไปเจอเข้าก็บอกเอ๊ะทำไมมาร้องไห้อย่างเงี้ย ก็เล่าให้พระเจ้าฟังว่าโดนพี่ชายว่าดุ พี่ชายก็เรียกพระพุทธเจ้าก็เลยเรียกมาบอกว่า แล้วก็เรียกมาทั้งพี่ทั้งน้องก็บอกว่า ไปสอนอะไรเขามากมายศีลอะไรเยอะแยะ เอางี้ ตถาคต ให้เธอปฏิบัติแค่3ข้อเนี่ย ให้ได้อะ ทำได้ไหม นะ องค์นั้นว่าโอ้โหดีใจบอกแค่3ข้อเหรอ ได้เลยจำได้3ข้อเพราะพี่ชายให้เยอะจังเลย ศีล8ศีล10จุลศีลมันจะอะไรต่ออะไรเยอะแยะจำไม่ได้น้อยใจเสียใจว่าจำอะไรไม่ได้พระเจ้าบอกเอาแค่3ข้อแหละพอ3ข้ออะไรรู้ไหม อย่าทำผิด นะหรือให้มันอย่าไปทำอะไรที่มันเป็นอกุศลธรรมทั้งกาย วจีมโนให้ได้3อย่าง <laughs> ให้ครบ3อย่างนะ แค่นี้ทำได้ไหมโอ้โห3อย่างนี้มันครบหมดแล้ว ไม่ให้ละเมิดความผิดเลยทั้งทางกายทางใจทางมโนไปทำให้ได้3ข้อเนี่ย นะให้ได้ เธอก็จะบรรลุธรรมได้นะ พระองค์นั้นก็เลยจำที่พระเจ้าสอนเนี่ยพระพุทธเจ้านี่พระองค์รู้จริตนิสัยคนนะเนาะ คนมันปัญญามันแค่นี้เอามันแค่นี้มันก็เอาจริงๆจังๆเขาเอาบรรลุธรรมได้ฮะ เหมือนอย่างกับสมัยเนี้ยเขาบอกว่า ทำความดีเนี่ยไม่ต้องทำมากหรอก ทำแค่2เวลานั่นแหละ ตอนไหนรู้ไหม เวลาหายใจเข้ากับหายใจออก <laughs> แล้วมันวันเวลาไหนแล้วที่ไม่หายใจเข้าไม่หายใจออกอ่ะ มันก็ต้องหายใจมีหายใจเข้ากับหายใจออกนอนยังหายใจเข้าหายใจออกเลยใช่ไหม มันก็คือตลอด24ทำตลอดเลยนะจะทำความดีแล้วเนี่ยไม่ต้องทำมากหรอกดูเหมือนไม่มากนะจริงๆแล้วมันครอบคลุมหมดเลย มันขึ้นอยู่กับภาษา นะภาษามันเยอะ นะที่เราเรียนทุกวันนี้มันบางทีมันก็งงเมาเพราะภาษามันเยอะแต่ถ้าเข้าใจจริงๆลึกซึ้งแล้วมันมีไม่ เอาสั้นๆ เอาประเด็นหลักๆเนี่ยมาพยายามหาประเด็นหลักๆมาให้นะ ให้มันชัดเจน เพราะสมัยนี้มันสายปัญญาคนมันปัญญาเยอะ ต้องให้เข้าใจอะไรที่มัน ให้มันชัดๆสั้นๆนะเข้าใจไหมมันก็ไม่จำเป็นต้องจำหมดมากมายเลย
ท่านครับขออนุญาตครับ
อ้าวเชิญ
ผมได้ยินมาฟังจาก มันมีสามครับที่พ่อท่านเคยพูดว่า พระหุหิตายะพระหูชนะโลกานุกัมปายะ
อืม
ก็ทำ ไอ้ข้อเนี้ยท่าน พ่อท่านทำในส่วนนี้ผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับ
ใช่ใช่ถูกต้องแล้ว
ถูกไหมครับ
เป็นไปเพื่อส่วนรวมไปเพื่อสังคมพระอุชนะพระอะไรที่ว่า
พหุหิตายะพหุชนะแล้วก็โลกานุกัมปายะผม
อ่า อืม ใช่ สังคม
ใช่ครับ
อ่าช่วยโลกอ่ะช่วยสังคมช่วย เป็นประโยชน์อะไรประมาณนั้นน่ะ ถูกต้อง
จิตพระโพธิสัตว์ที่สูงขึ้นหน่อย
ใช่ใช่ใช่
ไอ้พระสิบประการที่สูงขึ้นจะมีตรงนี้ครับจะมาถึงตรงนี้กัน
อ่า อืม ถูกต้องถูกต้อง
ผมเข้าใจอย่างนี้ถูกนะครับ
ถูกละถูกละอืม
สาธุครับเชิญประมาณนี้ครับ
อืม ใช่ พอเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเห็นแก่ประโยชน์สังคมท่านก็ถึงลงมาทำ ช่วยไม่งั้นมันไม่ไหวอะคนมัน แม้แต่อโศกเราก็ไม่ค่อยตื่น ตัวในเรื่องนี้เท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวสมาชิกมันจะไม่พอเอา เพราะพวกเราเห็นแล้วการเมืองก็เท่านั้นมันไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งไปอะไร แต่มันไม่ยุ่งไม่ได้แล้วสังคมทุกวันนี้มันแย่หมดเลยคุณไม่เห็นแล้วว่าโอ้ เข้าไปโกงกินกันแต่ละรัฐบาลเท่าไหร่ใช่ไหม ผ่านที่ผ่านมาแทบจะ งบประมาณแทบจะไม่พอบริหารบ้านเมืองเลย เอาไปกินกันสักเป็นแสนแสนล้านเป็นหนี้เป็นสินจนทุกวันเนี้ย พลเอกประยุทธ์ยังจะหาเงินใช้หนี้เช็ดขี้ไอ้รัฐบาลที่ผ่านมายังไม่จะหมดเลย โอ้โหแกบอกว่า แหมถ้า ไม่โกงหรือไม่ คอร์รัปชันไม่อะไรเนี่ยนะมันจะพัฒนาประเทศไปได้เยอะเลย ขนาดนั้นแกก็ยังพัฒนาไปได้ตั้งโอ้มากมาย การคมนาคมอาตมามีข้อมูลอยู่อันหนึ่งเนี่ย ไม่รู้ไปไว้ที่ไหน ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะ เป็นหนี้จีนเป็นหนี้ต่างประเทศเนี่ยโอ้โหแทบจะ งบประมาณแผ่นดินแทบจะไม่พอเลย ยกเว้นเมืองไทยประเทศเดียวในเอเชียนนะในอาเซียนเนี่ย ที่ไม่เป็นหนี้มากมายอย่างนั้นนะเพราะเงินสำรองเงินคงคลังของไทยเรายังแข็ง นะ เพราะแต่ละประเทศไม่ว่าจะเป็นลาวเขมรเวียดนามเนี่ย เพราะว่าไป เขาเรียกอะไรเป็นหนี้จีนเนี่ยมากที่สุดเลยเพราะไปสร้างทางรถไฟ นะ แล้วก็สร้างโน่นสร้างนี่เพื่อพัฒนาประเทศแต่ไทยเราไม่ต้องเลยนะไทยเราใจแข็งมากเลย ถือว่าคนไทยนี่มีความสามารถอะไรๆคนไทยทำเองได้ นะรถไฟก็ทำเองถนนก็ทำเอง ก่อสร้างอะไรต่างๆก็ทำเองเงินจึงไม่งวดรั่วไหลไปต่างประเทศนี่คือจุดแข็งของเมืองไทย ที่เป็นที่ยอมรับของ อาณา ประเทศในโลก จัดเป็นอันดับหนึ่งอันดับต้นๆของโลกเลยแหละ นะที่มีฐานะเศรษฐกิจดีที่สุดขณะนั้นฝ่ายค้านก็ตามมาโจมตีหาว่าประยุทธ์เนี่ยโอ้โหบริหารการเงินแย่ คือในเรื่องของปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าไม่เป็นเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายแล้วนี่มันจะสับสน เอาต้นมาเป็นปลาย นะเอาปลายมาเป็นต้นเงี้ย มันปฏิบัติยากอะโยมเข้าใจไหม อย่าง แค่โสดาบันเนี่ยจะไปละอัตตาละมานะอย่างเงี้ยโอ้มันไกลเกินไป มันเป็นโอ้โหธรรมะระดับลึก นะเป็นสังโยชน์เบื้องปลายอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะที่จะมาสอนแค่โสดาบันใช่ไหมให้ละมานะละอัตตานะ อะไรอย่างนี้มันคนมันไม่รู้เบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายเมื่อปฏิบัติไม่เกิดผลแล้วปฏิบัติทำยากปฏิบัติทำไม่ได้นะเขาก็จะท้อแท้ท้อถอย อบายมุขยังไม่ค่อยจะ ได้ขนาดไหนเลยโอ้โหมาเล่นเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ซึ่งเป็นกิเลสระดับกลาง เป็น อะไรไม่ใช่วิติกรรมกิเลสปริยุทธานกิเลสอะ กิเลสระดับกลางคือมันต้องรู้ขั้นตอน ให้ได้เป็นขั้นเป็นตอนไม่งั้นแล้วมันจะสับสน แล้วเราก็จะปฏิบัติธรรมไม่เกิดผลแล้วมันจะ ยาก นะไม่เหมาะกับฐานะ นะเขาก็เกิดความเบื่อ นะเกิดความรู้สึกเซ็งนะ ท้อถอย นะก็ โบกมือลาแล้วไม่เอาละ
อ๋อข้อสุดท้ายครับท่านครับข้อโอกาสข้อสุดท้ายครับอยากให้ท่านเนี่ยขยายความ ที่ผมเคยเข้าร่วมประชุมกลุ่มกับท่าน คราวที่แล้วนะครับ
อืม
ขอให้ท่านขยายคำว่า มาสายอโศกสายพ่อครูเนี่ย
อืม
จะทำให้ ปฏิบัติธรรมแล้วจะไม่มีอนาคตและหมดเนื้อหมดตัว
<chuckles> เออยังจำได้
ไม่ได้ผุด
ไม่ได้ผุดได้เกิด
ขอท่าน ขยายหน่อยครับเพราะกำลัง
เออ
ผมได้กรรมฐานข้อนี้มากแต่ว่า
เหรอเออเอาได้ได้ได้ไม่ยากไม่ยาก
ก็มาจากท่านโดยตรง
มันเป็นภาษาที่
<laughs> สาธุ
<chuckles> อาตมาคิดว่าเออก็น่าคิดเหมือนกันนะ มันจะไปทำกับพ่อท่านเนี่ยคิดให้ดีนะ คุณมาแล้วเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวเลยนะ เออ ก็จะมาหมดเนื้อหมดตัวกันใช่ไหมล่ะคุณจะมามันจะยึดตัวยึดตนอะไรล่ะ หมดมานะหมดอัตตา มายึดโน่นยึดนี่อะไรมันไม่ได้ละนะต้องมาหมดเนื้อหมดตัวเลย นะไม่ยึดเกาะเกี่ยว
ไม่มีอนาคตด้วยครับไม่มีอนาคตยังไงครับ
ไม่มีอนาคตไงไม่มีอนาคตคืออะไรคุณจะไปหวังอะไรล่ะคุณอยากจะมาปฏิบัติธรรมแล้วคุณอยากจะไปได้ไปเรียน8ไปเรียน9เหรอ แล้วต้องไปมีอนาคตที่จะได้ปริญญาตรีโทเอกเหรอ ไอ้เรื่องยศชั้นสรรเสริญสุขอะไรเนี่ยไม่มีแล้วไม่มีให้คุณแล้วไม่มีอนาคตอย่างนั้นละ นะ ใช่ไหมล่ะ
แล้วไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอะไร
ไม่ได้ผุดไม่ได้ผุดไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดคืออ้าวคุณมาปฏิบัติธรรมเพื่อความบรรลุหลุดพ้นไม่ต้องเกิดเวียนว่ายตายเกิดมาเป็นมนุษย์มาเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยคุณไม่เอาเหรอ
ไอ้ที่มัน สาธุสาธุ
ใช่ไหม ไม่ได้ผุดได้เกิดโอ้โหอาตมาละปรารถนานักเลยไม่อยากเกิดมาอีกแล้วทุกข์จะตาย เดี๋ยวก็ต้องมาแก่เดี๋ยวต้องมาเจ็บเดี๋ยวก็มาตายก็มาปฏิบัติธรรมมันเพื่อให้มันหลุดพ้นน่ะเพื่อไม่ให้มาเกิดอีกอ่ะ ก็ไม่ดีเหรอใช่ไหม มาเวียนว่ายตายเกิด
หมดเนื้อหมดตัวหมด อัตตามานะใช่ไหมครับ
เออ ไม่เกิดอีกอ่ะไม่มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่มาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะทีนี้มันพูดทุกวันนี้มันไม่เข้าใจคิดว่าคำว่าไม่ได้ผุดได้เกิดคือมันพวกตกนรกแล้วไม่ได้ผุดได้เกิดไอ้นี่ไม่ใช่นะ อันนั้นก็ไม่ได้ผุดได้เกิดเหมือนกันคือไปตกนรกอยู่แต่ในนรกเดรัจฉานอยู่อย่างนั้นน่ะแล้วไม่ต้องมาผุดมาเกิดเป็นมนุษย์อันนี้คนละเรื่อง นะคนละเรื่อง เดี๋ยวไม่เข้าใจผิดอย่างนั้นคำว่าไม่ได้ผุดได้เกิดคือหมายว่าไม่เกิดมาอีกแล้ว นะที่จริงคำพูดมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่คำว่าไม่ผุดได้เกิด คือการไม่ต้องมาเกิดเวียนว่ายตายเกิดเอางี้ดีกว่า ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด นะ ก็ดีไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดใครๆก็อยากจะให้ หมด ในเรื่องของการ มาเกิดอีกเหมือนกับไม่ได้ผุดได้เกิดอะไรประมาณนั้นนะภาษามันฟังดูแล้วน่ากลัวแต่แล้วมันดีๆทั้งนั้นเลย โยมว่าไหม
โอ้เป็นกรรมฐานที่ดีนะครับเป็นกรรมฐานที่ดีกระแทกเลยครับ
เออใช่ คนคิดคำนี้ก็ดีเหมือนกันนะเออจริงๆเลย เนี่ยเดี๋ยวจะพูดเรื่องศีลเนี่ยเล็กฟังให้ดี ศีลนี่ไม่ค่อยมีใครได้เคยพูดเลยแม้แต่ทางเถรสมาคมก็ยัง ไม่พูดเรื่องนี้ อะไรเท่าไหร่เลย ไม่ใช่เท่าไหร่ไม่ได้พูดถึงเลยแหละ นะเพราะยังไปยึดแต่ ศีลห้าปานาห้ามฆ่าสัตว์ ทินาห้ามลักทรัพย์ นะ อะไร กาเมห้ามประพฤติผิดลูกผัวเมียเขา ข้อสี่มุสาห้ามโกหก พูดปด ข้อห้าก็ ติดสิ่งเสพติดก็อย่าไปติดสุราอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้เมาความเมามันแค่สุราที่ไหนอะ มีฝิ่นมีเฮโรอีนมีบุหรี่เขาเรียกบุหรี่ไฟฟ้าเหรอ <laughs> ที่มันติดเนี่ยมันก้าวหน้าไปกว่านั้นเยอะแยะใช่ไหม คือบอกโอ้มันไม่จำกัดแค่เหล้าสุราแปลว่าเหล้าแค่นั้นไม่ใช่ แปลตื้นๆแปลแบบ แคบ ว่าศีลนี่ละเอียดเนี่ยเดี๋ยวฟังทันทีนี้จะเริ่มแล้วนะ ได้เข้าใจไหม ทีนี้หมดหรือยังหมดถามคำถามหรือยัง
หมดแล้วครับผม
หมดแล้วนะ
หมดแล้วครับ
ทีนี้การปฏิบัติธรรมเนี่ยที่จะเริ่มเข้าสู่โลกุตระเนี่ยทีนี้อาตมาจะไปลึกแล้วนะไปลึกแล้ว ต้องตั้งใจให้ดีเมื่อกี้มานี่แบบ บอกแผนผังให้แล้วนะ ว่าคำว่าเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายมันเป็นยังไง ทีนี้เจาะลึกละ นะ ที่จะปฏิบัติเข้าสู่โลกุตระเลยไม่ตื้นแล้วนะ อย่างเช่นหลักการง่ายๆของการถือศีลห้า นะ ความจะเป็นอริยบุคคลขั้นแรกเลยเนี่ยโสดาบันเนี่ยคุณต้อง ละอบายมุขให้ได้ไม่ใช่ละประเดี๋ยวประดาวกดข่มแค่นั้นนะ ละนี่ให้มันขาดเลยขาดแบบไม่มีอะไรอาวรณ์ไม่มีโหยหาอะไรเลยนะ มันต้องรู้จิตตัวเองแล้วว่ามันหมดจริงหรือเปล่า นะ ให้บริสุทธิ์ถึงจิตนะ ศีลห้าก็ให้บริสุทธิ์เท่าที่เราสามารถทำได้ นะหยาบๆนี่ไม่มีแล้วมีอธิศีลเข้าไปอีกทำได้ไหม เอาศีลห้า นะศีลห้า อาตมาจะไม่อธิบายแบบศีลห้าไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดไม่ติดสิ่งเสพติดไม่ใช่อย่างนั้นแค่นั้นไม่ใช่แค่นั้นไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนั้นก็ระดับหนึ่งตื้นๆ ถ้าลึกๆเนี่ยคือข้อศีลห้าเนี่ยนะหนึ่ง ต้องไม่โหดร้าย ไม่มือไวข้อสองไม่มือไว สามไม่ใจซามสี่ไม่พูดปด นะห้าไม่หมดสติ <laughs> อันนี้อาตมาว่าลึกกว่านะ คือไม่โหดร้ายไม่ไปเที่ยวฆ่าสัตว์ลักทรัพย์อะไร ศีลห้าเนี่ย สามข้อนี้สำคัญที่สุดคือหนึ่งข้อหนึ่งเนี่ย นะ ข้อหนึ่งเนี่ย ขจัดโทสะ ข้อสอง ขจัดโลภะ ความโลภ นะเพราะมันอยากได้เขาถึงไปลักขโมยใช่ไหม ข้อสาม ขจัดโมหะ หลงในกามมันโมหะ กิเลสรากเหง้าของกิเลสเลยมีโลภะโทสะโมหะ จำได้ไหมเนี่ยอันนี้ไม่มีใครมาเทียบเคียงนะนี่จะมาได้มาจากพ่อครูอีกที สามข้อหลักๆเนี่ยขจัดกิเลสสามตัวนี้โดยตรงเลย ตามทันไหม นะ โทสะโลภะโมหะ มันอาจจะไม่เรียงกันหน่อย ทีนี้ศีลห้าเมื่อกี้บอกไปแล้ว ไม่โหดร้าย ไม่มือไวข้อ2ไม่มือไวข้อ3ไม่ใจซามข้อ4ไม่พูดปดข้อ5ไม่หมดสติ ถ้าเป็นอธิศีลล่ะอธิศีลของชาวโศก ไม่จะมาพูดแต่แค่ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาปานาอทินาอะไรเงี้ย แค่นั้นมันตื้นไป มันต้อง อธิศีลต้องหนึ่งไม่กินเนื้อเขา สองอย่าดีแต่เอาจงรู้จักให้ นะข้อสามในโลกนี้ต้องไม่มีเธอ ไม่ใช่ไม่ประพฤติผิด นอกกายนอกใจเลยไม่ต้องคิดถึงเธอเลย มันไม่ใช่ลูกเมียเราไปคิดถึงเขาอยู่ทำไม นะอย่าเพ้อเจ้อให้มากนักพูดจาระวัง นะระวังสำรวมระวัง คำพูดหน่อย <coughs> แล้วก็รู้จักรักษาสติให้คงมั่น มันไม่ไปมึนเมาบัวเมาก็แสดงว่า ต้องรักษาสติละ นะ เนี่ยคือศีลห้า นะ นี่อธิบายแบบสมัยใหม่เลยนะ ซึ่งมันไม่ใช่แบบโบราณเนี่ยเอาแต่โบราณแล้วมันชินชาจนกลายเป็น มันเป็นแต่ภาษาแต่ไม่ปฏิบัติกันจริงนะ เพราะมันไม่เน้นไม่ ลึกซึ้ง นะ ส่วนอบายมุข อบายมุขคือทางแห่งความฉิบหายหรือว่าช่องทางเสื่อมทรัพย์อับชีวิต นะอบายมุขเนี่ย ก็หนึ่ง ไม่เสพติดสุรายาเมา ไม่เอาแต่เที่ยวไม่รู้เวลาไม่จ้องหาแต่รายการบันเทิง ไม่เหลิงไปกับการพนัน ไม่พัวพันมั่วสุมมิตรชั่ว ไม่มัวจมอยู่กับความเกลียดค้าน <laughs> อบายมุขหก นะแต่ว่าก็คลุมดีเหมือนกันนะเหมือนกับผีร้ายหกตัวที่เขาเขียนไว้เป็นกลอนมันจำได้ง่ายดี คือผีตัวที่หนึ่ง ชอบสุราเป็นอาจิน ไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหาร ผีที่สองคือชอบเที่ยวยามวิกาล ไม่รักบ้านรักลูกเมียตน ผีที่สามชอบดูการละเล่น ไม่ละเว้นบาครับละครโขน ผีที่สี่คบคนชั่วมั่วกับโจร หนีไม่พ้นอาญาตราแผ่นดิน ผีที่ห้าชอบเล่นม้ากีฬาบัตรสารพัดถั่วโปไฮโลไพ่ ผีที่หกเกียจคร้านการทำกิน มีทั้งสิ้นหกผีอัปรีเอ่ย นะใครอยากเป็นคนอัปรีก็ยังติดอบายมุขอยู่ นะ เพราะนั้นอันเนี้ย ให้เห็นโทษภัยของมันเถอะพวกอบายมุขต่างๆเนี่ย นะใครติดอบายมุขข้อไหนก็สำรวจดูเอาอบายมุขนี่ลึกนะ มีอะไรหลายๆอย่างนะแต่พอสมเหมาะสมควร นะ เพราะนั้น มันขึ้นอยู่ ทำไมเราต้องเลิกอบายมุขทำไมเราต้องศีลห้าบริสุทธิ์เพราะมันจะเข้าสู่โหมดของการจำแนกภพภูมิของสัตว์โลกละ คุณจะรู้ว่าคุณอยู่ภูมิไหน นะ คุณยังอยู่ในอบายภูมิอยู่หรือเปล่า อบายภูมิสี่มีอะไรบ้าง คือพวกนิรยภูมิ พวกเดรัจฉาน พวกเปรต นะสามละสี่คือพวกอสุรกาย ลักษณะของ อบายภูมิพวกนี้เป็นยังไง นะ พวก นิรยภูมิคือพวกนรกอ่ะ นะ คนที่เหมือนอยู่ในนรกคือลักษณะของคนที่จิตใจร้อนรุ่มกระวนกระวาย หาความสุขใจไม่ได้เลย ขี้โกรธนะ ตาแดงตาเขียวปัดอยู่ตลอดเวลากระทบไม่ได้ผิดหูไม่ได้ พวกนี้พวก เร่าร้อนกระวนกระวายพวกขี้หงุดหงิด นะพวกนี้พวกนรก เคยเห็นไหมล่ะอาตมาเห็นมาเยอะเลยสมัยอยู่เป็นฆราวาสนะ พวกนี้กระวนกระวาย ไม่ได้กินเหล้าไม่สูบบุหรี่นี่อุ้ยหงุดหงิดนะ แทบจะทุบตีพ่อแม่เลยเวลาถูกพ่อแม่ไม่ให้เงินไปซื้อเหล้า ไปซื้อฝิ่นเฮโรอีนอะไรเงี้ยฆ่าพ่อแม่ยังมีเลยใช่ไหม เนี่ยพวกนี้พวกอบายภูมิพวกนี้นิรยภูมิหรือพวกสัตว์นรก นะติดหงุดหงิดกระวนกระวายจิตใจเร่าร้อนนะ โมโหง่ายฉุนเฉียว ส่วนลักษณะของเดรัจฉานติรัจฉานภูมิ นะนี่อบายภูมิสี่นะ นิรภูมิคืออันแรกเลยเนี่ย พวกนรกนี่กระวนกระวายใจร้อน ส่วนเดรัจฉานเนี่ยพวกนี้พวกมืดมัวมืดมัวโง่เขลา สัตว์นี่เป็นพวกโง่เขลา นะพวกมืดมัวไม่รู้อะไรโมหะพวกนี้โมหะภูมิ นะ ส่วนนิรภูมิที่บอกมาตอนแรกนั่นคือพวกโทสะพวกสายโทสะ ไอ้พวกมืดมัวโง่เขลานี่คือสายโมหะพวกเดรัจฉานเดรัจฉานมันโมหะไหมล่ะ มันนึกจะ สมสู่สืบพันธุ์อะไรมันก็เล่นกันกลางถนนมันก็ไม่อายใครแหละ ใช่ไหม เนี่ยส่วนพวก เปรตล่ะ พวกเปรตที่พวกหิวกระหาย ไร้สุขอยากไม่มีที่สิ้นสุด พวกนี้พวกสายโลภะ นะ ส่วนอสุรกายคือพวก อะไรอสุรกายที่แรกมาเข้าใจว่าอสุรกายนี่เหมือนยักษ์นี่มันคงมีกำลังคงดุร้ายอะไรอย่างเงี้ย นะคงมีกำลังอะไร กล้าหาญมีกำลังอะไรไม่ใช่ อสุระอะแปลว่าไม่สุระกล้า นะ สุระอสุรกาย คือพวกไม่กล้ามีจิตหวาดหวั่น ไร้ความรื่นเริง พวกไม่กล้าทำความดีนะ คือพวกไม่กล้าละไม่กล้าทิ้งนั่นเองอ่ะ ก็รู้ๆแต่มันเป็นกิเลสนะแต่เรายังไม่กล้าทิ้งมันเป็นไหมอันว่ามีทุกคนแหละจริงไหม ติดรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทำไมยังทิ้งไม่ลงนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น ยังติดบ้านติดเรือนจะไปวัดทีก็ห่วงบ้านห่วงเรือนเนี่ยไม่กล้าทิ้งไม่กล้าละ อะไรเงี้ยก็เป็นอสุรกายอยู่เหมือนกัน นี่คือ สายนิรยภูมินะ สาย อะไรอะ อบายภูมิสี่ นะอบายภูมิสี่ มีนรก นะสัตว์ เปรตแล้วก็อสุรกาย ส่วนมนุษยภูมิสาม นี่ว่าอย่างละเอียดเลยนะ ง่ายๆมนุษยภูมิสามก็มีปุถุชนกัลยาณชน และก็อริยบุคคลอริยชน นะ นี่ก็มีสามภูมิเนี่ย ปุถุชนคือพวกกิเลสหนาตัณหาหยาบนะพวกนี้ไม่มีจิตสำนึกอะไรหรอก สูงขึ้นมาหน่อยเขาก็เรียกกัลยาณชน เริ่มมีจิตสำนึกแหละ นะ แต่ยังไม่รู้กิเลสเท่านั้นเองอะ มีจิตสำนึกรู้ธรรมะศีลธรรมอะไรเงี้ยไม่ผิดศีลผิดธรรมอะไรหรอกแต่ยังไม่รู้กิเลสยังไม่ลึก นะ ยังไม่มีสมาธิเท่าไหร่ เข้าสู่ขั้นอริยบุคคลสูงกว่ากัลยาณชนตรงที่ว่า เส้น ตัดระหว่างกัลยาณชนกับอริยบุคคลตรงที่ว่า อริยบุคคลนั้นนะ เริ่มรู้กิเลสละ มีจิตสำนึก นะรู้เท่าทันกิเลสแล้วรู้วิธีกำจัดกิเลส ใครถ้ารู้เท่าทันกิเลสแล้วเริ่มตัดกิเลสเป็นแล้วก็นั่นแหละเข้าข่ายอริยบุคคลละ นะ เพราะนั้น บอกมาสองแล้วนะ หนึ่ง นะ คือเขาเรียกอะไร อบายภูมิสี่ มนุษยภูมิสาม ทีนี้ไปเทวภูมิล่ะเทวภูมิก็มีสามเหมือนกัน คือสมมุติเทพอุบัติเทพแล้วก็วิสุทธิเทพ สมมุติเทพเป็นไง นะสมมุติเทพคือยัง อะไร ยังเสพ โลกียะอยู่ เต็มๆเลย นะ อย่างเพศสมมุติเทพเป็น ใหญ่เป็นโตเป็นนายกเป็นอะไรเงี้ย แต่ยังไม่มีคุณธรรมอะไรเท่าไหร่ เหมือนใส่หัวโขนอยู่ นะสมมุติเทพถ้าอุบัติเทพนี่คือเข้าสู่โลกุตระละ นะ ส่วนวิสุทธิเทพเนี่ย ก็ไปถึงขั้นพระอรหันต์ละ นะถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับถ้าเป็นสมมุติเทพเนี่ยขั้นแค่ขั้นเชื่อถือ แค่เชื่อถือแต่ยังไม่ได้ปฏิบัติเท่าไหร่เชื่อถือ นะ พอเป็นขั้นอุบัติเทพ นะเข้าสู่โลกุตระเริ่มเชื่อฟังละ เชื่อฟังนี่คือเริ่มปฏิบัติละ นะนี่เปรียบให้เห็นง่ายๆส่วนวิสุทธิเทพเนี่ยเริ่มเชื่อมั่นละมันเกิดผลที่ใจละ นะ นี่คือ ขั้น อะไร เทวภูมิ3นะ แล้วยังมีเทวดา6ชั้นอะไรอันนี้ไม่ต้องอธิบายดีกว่าเดี๋ยวจะสับสนเอาง่ายๆแค่นี้ก่อน ให้รู้ว่าภูมิ3เป็นยังไงทีนี้เปิดโอกาสให้ถามบ้าง จะหมดเวลาแล้วใช่ไหม <laughs> เรื่องหมดแล้วด้วย
ขอโอกาส
เชิญ
ขอโอกาสเจ้าค่ะ จะ ชื่อกอบกุลนะคะพอดีจะสอบถามว่า
เอาเลย
อสุรกายเนี่ยค่ะที่แบบว่าเป็นไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีจิตเป็นอะไรคะโทสะโมหะหรือว่าโลภะคะ
อสุรกายคือถ้าโทสะเนี่ยนะ
อสุร
โทสะเนี่ย จะเน้นไปทาง พวก นรกพวกสัตว์นรกพวกสายโทสะเนี่ยนะ คือเล่าร้อนกระวนกระวาย แต่ถ้าสายโมหะนี่คือพวกสัตว์เดรัจฉาน นะคือต้องแบ่งกันหน่อยแบ่งกันหน่อยที่จริงมันปนมันรวมๆกันแหละ แต่ถ้าเป็น พวกเปรตพวกอยากไม่มีสิ้นสุดเนี่ยพวกนี้พวกสายโลภะ นะพวกสายโลภะ
ค่ะ
นะแต่อสุรกายนี่คือ พวกที่มี อะไรอ่ะมันรวมหมดเลยนะ สายอสุรกายเนี่ยคือไม่กล้าทำความดีอ่ะ
อ๋อ
ไม่กล้าละไม่กล้าทิ้งกิเลส <laughs> ง่ายๆทีนี้จะว่าโลภะโทสะโมหะนะมันก็เอาไปหมดแล้วเนี่ยนะ เพราะว่านรกเนี่ยพวกโลโทสะใช่ไหม พวกเดรัจฉานนี่คือพวกโมหะ นะ
ค่ะ
พวกเปรตนี่คือพวกโลภ ถ้าเอาโลภะโทสะโมหะมาไปแล้วทีนี้อสุรกายนี่คือ อสุรกายนี่เป็นหมดทุกโลภะโทสะโมหะเลย
อ๋อค่ะเจ้าค่ะ
ประมาณนั้นก็ได้
ขอบคุณเจ้าค่ะ
ดี เชิญใครจะถามอีกไหมสุดท้าย อีกหนึ่ง หรือหมดเวลาแล้วหมดแล้วเนาะ ก็ดีตั้งใจฟังกันดีก็อนุโมทนาสาธุนะ สำหรับวันนี้ก็คงพอสมควรแก่เวลาพบกันใหม่คราวหน้านะคราวหน้าพฤหัสหน้าใช่ไหมอาตมายังมีอีกอันหนึ่งเนี่ยที่โอ้โห เสียดายไม่ได้เทศคราวนี้คือเขาเรียก อคณะอสมัย คือสมัยที่ไม่สามารถที่จะประพฤติพรหมจรรย์ได้ไม่สามารถที่จะปฏิบัติธรรมได้ยุคสมัยไหนบ้างนะโอ้โหดีจังเลยเนี่ยต้อง8ข้อ นะเอาไว้เดี๋ยวคราวหน้าถ้าไม่ลืมก็จะมาเทศให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้คงพอสมควรแก่เวลานะก็ขอยุติการแสดงธรรมสำหรับวันนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้นะเจริญธรรมพวกเราทุกๆคน